อ้าวไผ
สวัสดีจ้าพ่อใหญ่บ่าวท้าวตัวนี้
เอ้า
อิหยัง
โอ้
มาแต่ไสนี่
พูดน่ะแต่ทงหมดแล้ว
เจ้ามาหยัง
มากินข้าว
หรือสิกินเมนูอยู่เทิงฟ้า
เมนูหยังอยู่ทางฝั่ง
ดอกดาวเรือง คันกินว่าข้าวเหนียวบักม่วงบ่าวท้าวมันต้องปั้นคำใหญ่ๆพี่น้อง ว่าแปะแบบแบบนี้กินข้าวเหนียวก่อน
จ้ะ
กับมะม่วง อืม แล้ว
คนหลังครัว โอ้ยจนเด็กพี่น้อง
โอ้คือเดินมาโดนแท้ยาย
จนนั่นแล้วมันไก่เนาะผู้เฒ่าย่างซ่าดิ
เบิ่งเขาหายกันเบิดแล้วนี่
หายเบิด
นี่มามาบ้านไผนี่ พาผมมาไสนี่
ลานี่บ้านไผล่ะ ฮะ บ้านไผนี่ เฮ้ยเฮ้ยรับ บ้านไผนี่ เอ้าเฮ้ย และบ้านไผนี่ โอ้ยถามไผเนาะโอ้ย
เอ้ามาเข้าบ้านเขาบ่บ่ย้านโดนยิงบ่
ฮะ
บ่ย้านมันยิงบ่บ้านไผน้อ
บ่บ่ยายยายบ่ย่านปืน ยายย่านลูกปืน ฮัลโหล ฮัลโหล
อุ้ย
ของบ้านอยู่ไสจ้า ของบ้านอยู่ไส ถามอันนี้กับซุ่มเด็กนี่ตอบอันนี้ตอบอยู่แต่ว่าตอบบ่ฮู้เรื่อง นั่นก็บ่ตอบ
ผมว่ายายแหละบ่รู้เรื่อง ไปคุยกับหมานี่
เออ
พามาไสนี่
ทักทายอะไรกัน
เอ้า
นี่เด้เพิ่น
ไผ
เจ้าหยังครับ
อ้าวไผ
สวัสดีจ้าพ่อใหญ่บ่าวท้าวตัวนี้
เอ้า
อิหยัง
โอ้
มาแต่ไสนี่
พูดน่ะแต่ทงหมดแล้ว
เจ้ามาหยัง
มากินข้าว
ห่วย
ว่าสิมากินข้าวเที่ยง
กินจังได้มื้อแต่ข้าวเที่ยง
เที่ยงคืนไหม
โอ้เที่ยงคืน ตาย มีหยังล่ะกินมื้อนี้
เอาก็สิมาถามเจ้าของบ้านปิดตัว
เหลือหยังเนาะ บักถั่ว สีดา บักพริก
บักม่วงบักถั่วบักสีดาบักพริก
แม่น หรือสิกินเมนูอยู่เทิงฟ้า
เมนูหยังอยู่ทางฝั่ง
ดอกดาวเรือง
อันเขาเป็นผู้เล่นคือก็คือจัวได้ก่อนวะ นะ โอ้ไพ่กับไพ่เฮาจัวได้ก่อนเฮาเสยไหม
โอ้ยเปิด
สวัสดีจ้าบ่าวท้าวนี่มื้อนี้
ครับสวัสดีครับผม
ที่จริงก็มาถ่ายคลิปอีดนั่นล่ะ
เออมาถ่ายคลิป
ก็เลยเขาถ่ายกินไปกันไปเบิดแล้ว
สมพ่อบ่เห็นว่าหันจักลอยไปไส ถามหาก็บ่เห็น <laughs> ลงทง
ลงทุกลงทานเลยครับ
ไปแต่งตัว
ไปแต่งตัว
โอ้ เพื่อว่าสิมากินข้าวเที่ยง เที่ยงคืน
ครับมากินข้าวเที่ยงเออกินข้าวเที่ยงคืน
เอาเออ เอาจั่งซี้ข้อยมีหมกม่วงกินหมกม่วงซะ
จ้ะ บักม่วงก็ได้จ้ะ
อืม เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันจะอืดๆท้องจักหน่อย
อ๋อเอาจากอันระบายเขา
แม่นกินบ่ล่ะ
เอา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 
ข้าวเอาไว้ทีหลัง
จ้ะเอา
กินส้มก่อนเนาะ
สิกินข้าวเหนียวมะม่วงไหม
บักม่วงบ่สุกเด้
ฮะ
บักม่วงบ่สุก
บักม่วงมะสุก
บักม่วงดิบ
บักม่วงดิบป่ะ
ครับ
เอาก็ลองเบิ่งตัวเธอได้หมด
ห่วยลองก็ลองเสร็จแล้ว
เอาตัวข้าวเหนียวมะม่วง
ห่วย ไป โอ้ยบ่ใส่แว่นกลางคืนเนี่ยบ่เห็นเลยหมาไปนี่ซั่นไปรถ
ยายก็สิใช้แว่นคือกันยายก็สิใช้แว่นยายก็แนมบ่เห็น
ข้าง โอ้ใส่แว่นดำ โอ้ โอ้ยพี่เอามากันนี่บักม่วงมาผ่าใช่แหละบักม่วงอยู่ในถาด
โอ้แห้งเหมือนตัวเก่า
อ้าว
เอา ถ้าแตกจากตับตัวนี้
คือมาพ้อกัน
อันนี้นี่ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบางหัน
มาอย่างนี้คุณ
มาถ่ายรายการ
บ่ บ่เห็นเพิ่นบางหันว่ามันเพิ่นไปไส
มาถ่ายรายการ
จะว่าสิแวะบักม่วงมากินส้มเพิ่นบอกว่ามาเพิ่นว่าเพิ่นกินบักม่วงเอากินก็กินรส
เออเปลี่ยนเสื้อใส่บ่นี่
กินลงเท่านั้นแล้ว
ม่วงอยู่นี่มัน
ข้าวเหนียวบักม่วงบ่
ม่วงอยู่นี่บ่แพงเลย
เท่าหยัง
ม่วงเท่านี้ม่วงสามสิบ
หือ
อ๋อม่วงสามสิบ
โลนึง
แต่ว่าทาน อยู่นี่แพงอยู่เด้ครับ
ทำไมเป็นอย่างครับ
เก้าสิบกว่าโล
เก้าสิบกว่าโลจากนี้บ่
แม่นบ่แม่นสามสิบแม่นเก้าจากนี่ไปแม่น
จากนี้ไประยะทาง เอา
ระยะทางโอ้
เนี่ย
แก้วปรุงไว้แล้ว
ปาดโถ สิกินบักม่วงข้าวเหนียวบักม่วงอีหลีเนี่ย
แม่นจ้ะ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวเอานี่
เราพายมานำเดียวหันอยู่ไสล่ะ
ป้าคลิปเข่าเบิดอีหลีพี่น้อง
บ่ ทิปนั่นนี่เบิดบ่นั่น
ยิบนั่นก็บ่ยัง
โอ้ยตายตายสิกินอยู่นี่เลยบ่
กินอยู่นี่ล่ะจ้ะ
ปาด
เอาจัดหากบ่ต้องยากเด้ว่าแต่ได้กินน้ำเดือเปล่าเท่าก็แซ่บกินยามใด
เก้าอี้เก้าอี้
อืมเดี๋ยวเอาย่ายหามองนั่งเอา
ใช่ละเก้าอี้พูดพูดเก้าอี้ ปาดม่วงอีหยังมาปวดแท้
ขออนุญาตขึ้นข้างบน
เอาเอาฟังเบาละเบาเท้าล่ำ
ปวดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนลำก่อน เอาก่อนได้เนาะบัดนี้เนาะ
ก่อนประตู
ก่อนหน้าต่างได้บ่
เป็นไดเป็นได
โอ้ประตูนี่มันเนาะ
ลองนำนำนำเขาแบบบ่าวท้าวได้บ่ในช่องยายนี่นำเขาสวัสดีค่ะจังซี่
เอา เอาเลยครับ ไผไผสวัสดียายบ่
บ่ ลองนำนำเขาแบบคือ ช่องบ่าวท้าวแม่จ้ะ
โอ้กินบักม่วงไอ้ก็ต้องสไตล์บ่าวท้าวได้นี่
จ้ะ
แบบว่าถ้าฝานแบบนี้บ่ปานใดนะพี่น้อง
ครับจ้ะ
มันต้องสับ
รับใหญ่ๆบ่
สับใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่งเด้อ เบิ่งบักม่วงหน่วยบักใหญ่ บักพริกบักเขือยังโจโก้พู้นพี่น้อง มันสิแล้งบ่อนจั่งใดมา กินบักม่วงฟังเสียงพิณมื้อนี้ ทักทายพี่ทักทายทักทายน้องเข้ารายการก่อน
จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่คู่สู่คนครับ
สวัสดีจ้ะ
มื้อนี้มาในช่อง
คนหลังครัว
คนหลังครัวครับ คุณยายคุณยาย
หลังครัวเพิ่นเด่น
อ่าสิเห็นประจำนะครับสิเห็นประจำอยู่ในช่องไอ้
จะแตก
สะแตกแดกตับนะครับมื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมมายามอ่าเพิ่นแบกพายที่เขามาว่าหั่นนี่ สมพ่อว่าเสียไปไส บ่เห็น ไปเตรียมการเนี่ยไปเอาไอ้ไอ้ทิปเขา
แต่ง จ้ะ
ไปแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วเพิ่นสิออกหน้าเวทีคนหลังครัวอีหลีเบิ่งพี่น้อง
นี่คือ
อ่าอุปกรณ์
อุปกรณ์ที่เราเฮ็ดตลอดเนาะ
เฮ็ดตลอดเอานี่ละหลายสิ่งหลายอย่าง
ขาดบ่ได้เลยมีข้าวคั่ว
ขาดบ่ได้มีข้าวคั่วนี่ขาดบ่ได้นี่ครับพี่น้องนี่
จะแปลก
ปลาแดกจำเป๊ะจำเป๊ะโลดนี่ นี่ของแท้ครับ
คนหลังครัวนี่ก็อุปกรณ์พร็อพเพิ่นครับ
เอ่ออุปกรณ์ใส่ มื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
จ้ะ
โอ้มีหยังตัวเพิ่นว่าอั่นกินก็กินไปเบิดแล้วว่าซั่น
นี่บอกข้าวเหนียวหมักม่วง
ใส่ข้าวเหนียวบักม่วงเลยนี่ใส่ข้าวเหนียวบักม่วงเลย เอาเบิ่งข้าวเหนียวก่อน
ของหวานเราต้องมากินของหวานแต่เนาะ
ของหวาน
เพราะว่าเรากินข้าวมาเบิดแล้วเด้มื้อนี้เบิดมื้อแล้วก็เออนี่แหละสุดท้ายก็ต้องมาตบด้วยของหวานข้าวเหนียวมะม่วง
แม่นเออกินข้าว เมื่อย เมื่อยแอแล <laughs> เออ
ข้าวเหนียวมะม่วงของแท้เลย
ป๊าดโอ้ยตัวนี้คือเหลืองงามแท้บัดนี้
เหิมนั่นน่ะ
มะม่วงเหิมครับ
เพิ่ม
มะม่วงเหิม
เหิมนี่อธิบายคำว่าเหิม
ครึ่งสุกครึ่งดิบ ประมาณนั้น
เลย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 ดิบมานิดหน่อยแต่ยังไม่สุก
เลยดิบมานิดหน่อย ครับยังบ่สุกครับ
ยังไม่ถึงเสาใช่ไหม
ยังไม่ถึงเสา
อันนั้นมันมือครับอันนั้นมันมือจ้ะ
เออ อันนั้นมันมือ อันนี้มันม่วง
เอออุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้แน่เนี่ยอืมเอาเบิ่ง
ตอนนี้เลยเด้นี่ลองลองสไตล์บ่าวท้าวเพิ่นกินเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด
ถ้าเป็น ถ้าเป็นสไตล์ผมเนาะผมสิคุยจั่งซี้เดะ อันเปียๆนี่มันบ่ได้มันต้องคุยใหญ่ๆแบบนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อส้มแข้วยามแลงครับ อืม
ของแท้ของหวานเนาะกินข้าวมาเบิดมื้อแล้วมันต้องมาของหวาน
แซ่บ อืม
มะม่วงบ่ได้ต้องข้าวเหนียวก่อน
อืม
มันจั่งสิเป็นข้าวเหนียวมะม่วงถ้าไปกินมะม่วงมันจะเป็นมะม่วงข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง อืม
ข้าวเหนียว
อืม
มะม่วง
พู้นแหล้ว โอ้ย สิ้นเปื้อนเบิดบัดนี้แซ่บเด้อ <laughs> มามืดมาค่ำพี่น้องเพิ่นมามืดมาค่ำไปไหนครับข้าวเหนียวบักม่วง
จ้ะ
กินเป็นแต่แซ่บเนาะบ่าวท้าวนะพุ่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยแบบข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวคำเข้าเพิ่นบ่นะพุ่นน่ะ
คันกินว่าข้าวเหนียวบักม่วงบ่าวท้าวมันต้องปั้นคำใหญ่ๆเด้พี่น้อง
เบิดเป๊ะ
นี่แบบแบบนี้ กินข้าวเหนียวก่อน
จ้ะ
กับบักม่วง อืมแล้วมะม่วงเอาลงนำหลังเลย
อืม
ถ้าเป็นมะม่วงสุกเนี่ยกินพร้อมกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นมะม่วงมันจะเป็น
ข้าวเหนียวบักม่วงสูตรบ่าวท้าว
อีกรสชาติ อืม อีกรสชาติหนึ่ง
จ้ะ
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วง
แปลกแต่ว่าเราไปเบิ่งต่างประเทศเขากิน
ครับ
บัดเรากินเพราะว่าหาเฮ็ดไปทั่ว
อืม
บัดต่างประเทศเขากินเห็นบ่ เอาข้าวไปใส่กับไอ้ปลาปลาดิบเนาะ
อา
คันเรากินเพราะว่ามันมันเป็นพยาธิ
ครับ
แต่เห็นเขากินโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เขาว่าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืม ผมว่าเนาะ
เป็นจั่งซี้ตั่วคนไทยมักบูลด็อก
<laughs>
บุรี
สร้างว่าแท้เนาะบัดนี้ <laughs> เอากินบักม่วงนะกินบักม่วงเอาข้าวเหนียวบักม่วงก็เป็นกระใส
เพราะเป็นกระใสเพราะมันเป็นของหวานเนาะ
อืม
แต่ว่ามันคือบ่คือยายกินอยู่ในกรุงเทพว่ะ
หืมมันกับม่วงคนละม่วง
อันนี้มันม่วงหยัง
ม่วงสามสิบ
อ๋อ
อันนั้นมันม่วงสุก
อ๋ออันนี้มันม่วงสามสิบ
ครับ
ม่วงสามสิบ
มันบ่ทันสุก
อ๋อ
น่าจะครึ่งหนึ่ง
อ่าอ๋อยังสามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
ยังสามสิบอยู่ครับ
แต่สุกนี่คือม่วงร้อย
ม่วงร้อยครับสุดยอด
เรากินเบิดมื้ออีหลีเดะ
หืม
ก้อยไข่มดแดง
อืม
โอ้ต้องกินกับกินฮอดบักม่วงได้
อืม
สดสดจากต้นเลยนี่
เออ มันไปเคาะว่ามันตกป่า
นั่นล่ะครับ
โอ้บ่
โอ้เป๊ะเลยไหม
เออพี่น้องบ่อึดอยู่อึดกินตัว
ไผเนาะมีคนว่าอืมอีสานเป็นเมืองแห้งแล้งว่าซั่น
มันแล้ง บ่แม่นครับ
อืมฝนตกพื้นที่บางพื้นที่เป็นแห้งๆว่าซั่นเนาะฝนตกอยู่ไสมันแห้งฝนตกก็เปียกจ้ะ
บ่แล้ง ครับ
เป็นแห้งๆ
เป็นแห้งๆเป็นแห้งๆครับ
ฝนตกเป็นแห้งๆแล้ว
เป็นแห้งๆเป็นบางแห่ง
คือกันกับผอไปตรวจโรงเรียนยายเด็กเอ่อกระทรวงศึกษาธิการไปตรวจ
อืม อืม
โรงเรียนยายแต่แต่ข้าเป็นเด็กน้อยว่าผอเขาบอกว่าเออโรงเรียนของคุณนี่ไม่ผ่านเกณฑ์นะเพราะว่าโรงเรียนของคุณนี่แย่มากเขาบอกโอ้ยก็พ่อได้ป่นได้แจ่วอยู่ว่าซั่นว่า
เออมันหลายบ่
มันหลายเพิ่นว่าโรงเรียนของคุณแย่มากผอก็เลยตอบว่าพอได้ป่นได้แจ่วครับบ่หลายปานนั้นดอก
<laughs> บ่ว่าแต่แย่แล้วฮอดกระป๋อมพู้นแหล้ว
ฮอดกับบ้าน
<laughs>
อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง
ให้ยายนั่งอยู่ระหว่างกลางยูทูบเบอร์ระดับต้นๆของประเทศขอแนวคิดหน่อย
จ้ะ
ขอแนวคิดจากทั้งสองท่านนะ
อืม
อืม
มีโอกาสได้มากขนาดนี้เลยเด้
อันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งคือยายได้เบิ่งติดตามคุณอีทกับบ่าวท้าวได้มานั่งกินนำกัน
อืม ครับ
แต่ปีที่แล้วล่ะสิชวนน้องพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด youtube นี่
ครับ
ยายก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งผมก็ติดตามมาเรื่อยๆเดะก็ก็เริ่มแบบเออมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดได้เห็นช่องใหญ่เขา
โอ้โหลืม
ผมลืมรูด
กินข้าว
ดูสิ
ซิปเลย
อันไหนก่อน
ผมลืมรูดซิป
โอ้บ่ได้ลืมบ่ได้ลืม
บ่
แม่น
รูดไว้ก่อนเดี๋ยวแย้มจะออกมาวิ่งเล่น
อืมแย่มาก
<laughs> แย้มา
ยายได้ยายได้ฟังเบิ่งแล้วนี่คือได้ฟังช่องใหญ่ๆเขาคุยกันมันมีกำลังใจขึ้นอีกเดะ
ครับ คือหลักการเนาะ
จ้ะ
ผมบ่มีหยังหลายเดะครับถ่ายตัดอัปเวลาเดิมทุกวันแค่นั้นครับ
แต่แต่
เออ
ของของของบ่าวท้าวนี่เลาสิลงซุมื้อเนาะ
ครับถ่ายตัดอัปเวลาเดิมทุกวัน
ทำให้เป็นกิจวัตร
เป็นกิจวัตรครับ
คือบ่บ่บ่หยุดเลยบ่มี
บ่หยุด
บ่แม่นตั่วเนาะ
มื้อพัก
บ่มีมื้อพักครับคือจั่งคนเรานี่หิวข้าวเราสิกินครับหิวข้าวบ่ได้กินมันก็แบบเนาะคือจั่งเราเปิดร้านขายกับข้าวอะคนสิไปซื้อเอ้าเปิดบ่เปิดร้านเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าไปไปยามใดก็เห็นไปยามใดก็พ้อ
อืม
คนก็เข้าครับ บางเทื่อเราเฮ็ด คือหมายว่าเราขายมื้อแรกนี่ มันอาจจะไม่ได้ขายตามเป้า อ่า คนอาจสิบ่มาซื้อ เพราะคนยังบ่รู้จัก
จ้ะ
เราต้องเฮ็ดซุมื้อเรื่อยเรื่อย อา นี่ล่ะ ถ้าเราบ่เฮ็ด คนเขาก็บ่รู้จัก คนเขาก็บ่เข้า คนเขาก็บ่ซื้อ
จ้ะ
ครับ ถ้าคนหนึ่งไปซื้อ การโฆษณาที่ดีของเขาคือปากต่อปากเขา โอ๊ย มาแล้ว เออ ร้านนั้นเปิดอยู่เด้อ ร้านนั้น อุ้ย
แซ่บ
ไปยามใดก็พ้อยามนั้น เออ จั่งซี้ นี่คือ คือเคล็ดลับครับ เคล็ดลับ
โอ้ นี่เลา เลาสอนดีเดะพี่น้อง คือนี่แหละ บ่ บ่ บ่แปลกใจเลยว่ายามเป็นหยังเลาคือประสบผลสำเร็จ เป็นหยังเขาคือมี เอิ้นว่าน้ำพักน้ำแรงเลาเนาะไอ้เป็น
ครับ
ว่าง่ายเป็น เป็นคฤหาสน์
บ่แม่นครับ
อาณาจักรอาณาจักร
อาณาจักร
ทุ่งนา ทุ่งนาซะอืม
อาณาจักร บ่แม่นสิใช้คำว่าคฤหาสน์บ่แม่น คำว่าคฤหาสน์บ่ต้องจำเป็นต้องหรูหราใหญ่เดะ
ครับ
คือมันพื้นที่มันมีจับจ่ายใช้สอย คือเข้ามาในนี้ส่ำอยู่อีกประเทศหนึ่งบ่ต้องออกข้างนอกก็ได้นั่นนะคือ
ครับ ครับ
บักพริกอิหยังก็
ครับ ก็พอ พอนั่นน่ะครับ คือปลูกไว้ บักเขือเครือหนึ่ง บักหุ่งหนึ่ง บักกล้วย พริก ม่วง ถั่ว แตง สีดา บักม่วง ไอ้ บัก
ปลูกง่ายกินง่ายเนาะของหมู่นี้
อ่าแม่นครับ
ปลาก็เลี้ยงเอง
ผัก ผักนางอ่างหญ้า ปลาก็เลี้ยงไว้นะครับ บ่ได้ บ่ได้ อั่น แบบว่าคือคันเราบ่ซื้อกินก็พอได้ พอได้กินอยู่ พวกผักพวกทางพู้นก็มีเดะ
แต่ว่าบ่ทันได้มีสัตว์เนาะ พวกไก่พวกนี้บ่ทันมีเนาะ
คือสาเหตุที่ผมบ่เลี้ยงไก่เพราะว่าหยัง หนึ่ง เราอยู่ในอ้อมแอ้มบริเวณแหม บางเทื่อผมบ่ได้อยู่ตลอด
จ้ะ
มันสิไปกินไอ้ข้าวหนึ่ง ไปเขี่ยไปหยังใส่นาเพิ่น
อ๋อ
มัน มัน มันยาก
จ้ะ
อือ มันดูแลยากครับ
ก็เฮ็ดเล้าตั่ว
หือ เฮ็ดเล้าก็คือเก่า
เฮ็ดเล้า
เฮ็ดเล้าใส่ข้าว
อ๋อ อันนี้แฮ่งบ่ นั่นล่ะเฮ็ดเล้าใส่ข้าวนั่นล่ะ
เฮ็ดเล้าใส่ข้าว
มันจั่งบ่ต้องไปเกลี่ยเขา มันก็เกลี่ยแต่ข้าวในเล้าเนาะ
อ๋อเขี่ยแต่ข้าว โอ้ ลองเบิ่งไข่มดแดง
จ้ะ
เว้านัวหัวม่วนมาพ้อกัน ค่ำพี่น้องมื้อนี้ มาพบมาพ้อยามค่ำ เฮ้อ ได้หยังอีกน้อทางนั้น อิหยังนั่น
อ๋อแนวใส่กุ้งตัว
แนวใส่กุ้ง โอ้ เอามาไต่งุมงุมผมนึกว่ามันปลาหมึกเนาะ
ล้างออก
ขาวเปิดขึ้นขาวจานพานอยู่ โอ้ ไปใส่อั่น อิหยังเกาะเขาว่า ไอ้ ไอ้หมึกช็อต หมึกช็อต <chuckles>
ช็อตมันช็อต
เออ ทางมาไกล
กินได้เบิดมื้ออีหลีเดะพี่น้อง กินเป็นคนที่ถ่ายคลิปกินแล้วแบบ
อืม
กินบ่ บ่ บ่หยุดนั่นนะ เทิง เทิงกินคำใหญ่แล้วกินหลายพร้อม
กินบ่หยุดหรือบ่หยุดกิน
มันก็กินได้ครับ คือกินลงไปแป๊บหนึ่งมันก็ย่อย
ย่อย โอ้โชคดีที่เราย่อย
กินตลอด ถามว่าอ้วนบ่ก็ ก็ถามว่าอ้วนบ่ก็เบิ่งเอาพี่น้อง
อ้วน
มันก็บ่ได้อ้วนเดะเนาะ
<chuckles> จักสิตอบว่าจั่งใด <chuckles>
มันก็พอดีสมส่วนเลานั่นล่ะ
ผมจักสิตอบว่าจั่งใด
นั่น
อืม
เอาไปฟัง
อ่า ขอขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
แล้วให้ให้
ไอ้ ขอบคุณหลายๆที่
อืม
อาจารย์บ่าวท้าว
แนะนำช่องยายแล้วก็อืม
ครับ
ขอ
ยายมารบกวนเวลาเนาะ
ขอขอคำอวยพรจาก
บ่บ่บ่ บ่ บ่รบกวนครับ บ่รบกวน
ขอคำอวยพรจากผู้ใหญ่ในเรื่อง
โอ้ย
จ้ะ
<laughs> ครับ เอ้า ขอให้ปัง ๆ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้มีผู้ติดตามหลาย ๆ เด้อ
จ้ะ
ขอให้ อ่า ได้ เขาเอิ้นว่าล้านซับ
จ้ะ
เอาตอนนี้จักซับครับ
ตอนนี้อยู่ขาดอีกบ่หลายนะ
ขาดอีกบ่หลายคือ
ขาดอีกบ่หลายสิครบแล้ว
สิครบคือ
สิครบแสน
สิครบแสน
สิครบร้อย
โอ้ สิครบ เอา ขอให้ได้ อ่า ร้อย ได้พัน ได้หมื่น ได้แสน ได้ล้านนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้เฮ็ดคลิปคุมื้อ
จ้ะ จ้ะ
คือผมบอกนะครับ ถ่ายตัด อัปทุกวันเวลาเดิม สม่ำเสมอเวลาเดิม
จ้ะ
แค่นี้ครับ แค่นี้ก็คือประสบความสำเร็จนะครับ ถึงแม้ว่าเราสิเฮ็ดแบบ คือบางทีเราอาจสิเป็นเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดแบบธรรมดาธรรมดา แต่เรา เราต้องแฝงด้วยความบ่ธรรมดาไว้ใน ในคลิปของเรา มันสิมีอยู่
อืม
คนเบิ่งเขาสิเบิ่งออกนะครับ เพราะว่าหยังคือบ่าว บ่าวท้าวนี่เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดก็ธรรมดาบ้านบ้านครับ คือแนวสไตล์ของผมเลย ผมบ่ได้ปรุงแต่งอิหยังมากมาย เอาแบบบ้านบ้าน เอาสไตล์เจ้าของเอามานำเสนอให้พี่น้องได้ชม แล้วก็เอาสไตล์บ้านบ้าน เอาแบบแนวอีสานอีสาน หลายคนเพิ่นบอกว่าอยากให้เว้าไทย
อืม
ผม ผมก็พยายามว่าอยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันบ่เข้ากับผม
จ้ะเอาสิ่งที่เราถนัดเนาะ
ผมเอาสไตล์วิถีชีวิตบ้านเรามานำเสนอให้เพิ่นเบิ่งดีกว่า ดีกว่าเราสิไป ไปเอาแบบสไตล์ของที่ ที่เราบ่ถนัดน่ะ สิเอามานำเสนอบางทีสิ่งที่เราบ่ถนัดเนาะ เหมือนกับให้ปลาไปปีนต้นไม้เนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้ครับ นะ ให้ลิงไปลอยน้ำเนี่ยบ่ได้ครับ ต้องเฮ็ดที่สิ่งกับสิ่งที่เขาถนัด คือถ้าเว้าตามภาษาทาง ทางราชการผมเลยว่า put the right man in the right job
อืม
แม่น วางคนให้ถูกงาน วางงานให้ถูกคน มันจั่งสิไปกันได้ อ่า จั่งซี้ล่ะครับ ข้อคิดคือ คือหมายความว่าเวลาผมเฮ็ดงานนี่ บ่แม่นว่าเฮ็ดไปซื่อซื่อนะ ก็คิดในหัวอยู่ว่า เออ เราสิเฮ็ดจั่งใด เราสิวางแผน เราสิ create จั่งใด นำเสนอจั่งใด บางเทื่อนี่ผมเอา เอา เอาอาหารมานำเสนอ มันเป็น เป็นอาหารเดิมเดิม อาหารเดิมเดิม อาหารแบบ แบบเก่า แต่เราเปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่ง ครับ เปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่ง บางเทื่อเรากุ้ง เคยตำกุ้ง เราก็เอาเป็นย่างกุ้ง
อืม
เราก็เอาเป็น แม่น เราก็เอาเปลี่ยนแบบ เอาแบบ อ่า เขาเรียก เขาว่า เปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย
เปลี่ยน
แม่น อาจสิเป็น อ่า กุ้งแช่น้ำปลาครับ หรือว่าเราเฮ็ดเมนูเดียวกัน แต่เราเปลี่ยนแบบรูปแบบนิดหนึ่ง
เปลี่ยนรูปแบบพริก
แม่นครับ มันก็สิเป็นอาหาร
พริกราคาสูง
แม่น พริกราคาสูงไป
แพง
อ่า พริกแพงนะครับ เพราะฉะนั้นคือ การเฮ็ดคลิปสำคัญที่สุดคือนี่ล่ะผมว่าหลักการ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างที่ผม
แต่สมมุติว่าพี่น้องเนี่ยยังอยากเฮ็ดตอนนี้ยังทันบ่ครับ
ได้เสมอเฮ็ด เฮ็ดได้ตลอดครับเพราะหยัง
เฮ็ดได้
อย่าบอกว่าเดี๋ยว คำว่าเดี๋ยวนี่คือเป็น
บ่มีเวลาจ้ะ
คำว่าเดี๋ยวนี่คือ คือเขาเรียกว่าตัวปิดกั้น ต้องบอกว่า อ้าว เฮ็ดเลย ดีบ่ดีเราค่อยว่ากันครับ เพราะว่าหยัง คนเราถ้าบ่ลงมือเฮ็ดบ่รู้ว่ามันดีรึบ่ดี ไปเบิ่งหมู่
จ้ะ
เราก็มองได้แค่ว่า เออ เขาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เราต้องลองเองว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ลงมือเฮ็ดเลย
จ้ะ
นะครับ เพราะว่าหยัง ถ้าเราบ่ลงมือเฮ็ดเราบ่รู้ดอกว่ามันเป็นจั่งใด แม่นบ่
จ้ะ
คนที่ลงมือเฮ็ดนี่สิรู้เลยว่า อุปสรรคปัญหา ข้อผิดพลาด ข้อบกพร่องเรามันมี มีหม้องใดแหน่ เราลงมือเฮ็ดได้เลยนะครับ
จ้ะ
เพราะหยังบ่าวท้าวก็บ่เคยเว้าดอกว่าใน ใน ในช่องเจ้าของบ่าวท้าวบ่เคยเว้า เพราะ เพราะหยัง คือบางทีบ่าวท้าวก็เป็น เป็นเก้อเก้ออยู่ว่าเราสิไปแนะนำผู้อื่นแบบ แบบในลักษณะใดนะครับ เพราะว่าคือจั่ง ไอ้ ไอ้คุณยายเพิ่นมา อาจารย์อีทเพิ่นมานี่บ่าวท้าวก็เพิ่นถามบ่าวท้าวก็ตอบได้ ตอบได้ในสไตล์เจ้าของเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง ถ้า ถ้าแบบว่าให้ ให้ไปเฮ็ดกับผู้อื่นหรือว่าไปยึดของผู้อื่นนี่มัน มัน มันก็บ่แม่นของเจ้าของ คือสิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ด เคยทำ เคยแบบเฮ็ดแล้วมัน มันประสบผลสำเร็จ มันสิเว้าได้ เพราะว่ามันอยู่ในนี้ มันสิถ่ายทอดออกมาได้
จ้ะ
ครับ คือจั่ง คือจั่ง อั่น ผม อั่น มีหม้องนี้เฮ็ดจั่ง เป็นหยังผมคือปลูกกล้วย เป็นหยังผมคือปลูก ปลูกผักปลูกหญ้า เพราะ เพราะว่าชีวิตผมมันเป็นจั่งซั้น บางคนว่า โอ้ย เฮ็ด youtube ดังแล้วลืมตัว จั่งซั้นจั่งซี้ ผมบ่เคยลืมครับ กำพืดเจ้าของมาจากไสเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ผมเฮ็ดตลอด อ่า เฮ็ดสิ่งที่เจ้าของถนัด เฮ็ดสิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ด
จ้ะ
อ่า มัน มันก็มีคือจั่งซี้แหละ เอาไว้กิน
จ้ะ
พี่น้องมาก็ได้เห็นบ่ อ่า ผมบ่ได้พาไปถ่ายเบิ่งสวน
จ้ะ
บางเว็น
เออเนาะ
<laughs> เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอาจารย์
ครับผม ครับผม เอาฝาก ฝาก ฝาก ฝากเด้อพี่น้องเด้อ
คนหลังครัว
ฝาก อ่า คนหลังครัวนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดติดตามนะครับ ม่วนบ่ม่วนดีบ่ดีก็ไปติดตามรับชมเบิ่งนะครับ
จ้ะ
ไปติดตามรับชมฝากนำแหน่ครับ เพราะว่าหยังเพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับ เพิ่นกำลัง อ่า ลองเฮ็ดเบิ่ง เพิ่นกำลังลองผิดลองถูก
จ้ะ
อาจสิมีผิดพลาดบ้าง อาจสิมีถูกแหน่ คำเว้าคำจาอาจสิบ่ลื่น บางเทื่ออาจสิมี อ่า ขัดๆแหน่จักหน่อย
จ้ะ
นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ก็ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เนาะ เพราะว่าหยัง เราบางเทื่อเราเอาฮาแต่ว่าพี่น้องไปคิด คิด คิดไกลก็มีนะครับ
จ้ะ
เนาะ ก็ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ทุกผู้ทุกคนฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามักก็ไลค์ ถ้าถูกใจก็แชร์เพิ่นนำ
ครับผม
เนาะ
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม ครับ
คนหลังครัว
คุณหัว คุณหัวหน้าอีทด้วย
อ๋อ ฝากคนหลังครัวด้วยนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีจ้า คนหลังครัว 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 อย่าลืมทำแบบยายนะจ๊ะ ในช่องคนหลังครัวอย่าลืมนะ สับตะไคร้สับตะไคร้ขอบคุณค่ะ คนหลังครัว สับตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อสับตะไคร้ คนหลังครัว